โรงเรียนบ้านช่องแมว ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยมีพื้นที่ทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ไร่ แปดสิบ ตารางวา อยู่ในพื้นที่หมู่ สี่ ตำบลละหาร อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สาม อยู่ห่างจากอำเภอสายบุรีเป็นระยะทาง สาม กิโลเมตร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สาม สิบสอง กิโลเมตร ภายใต้การบริหารงานของนายอุดมชูอ่อน ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านช่องแมว จำนวนข้าราชการและบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนทั้งหมด สามร้อยสิบ คน มีการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรอิสลามแบบเข้ม และได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐซึ่งมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โรงเรียนบ้านช่องแมว จะสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ นักเรียนใช้ภาษาไทยได้อย่างดี มีคุณธรรม บุคลากรมีมาตรฐานทางวิชาชีพ และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โรงเรียนเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ระดับประถมวัย พัฒนาการพร้อม คุณธรรมกล่อมใจ สดใสร่าเริง เอกลักษณ์ระดับประถมวัย พัฒนาการพร้อมสมวัย อัตลักษณ์ระดับประถมศึกษา สถานศึกษา เศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม เอกลักษณ์ระดับประถมศึกษา สถานศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญ สุขภาพดี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานเศรษฐกิจ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง สถานการณ์ปัญหาพฤติกรรมการบริโภคอาหาร และภาวะโภชนาการภายในโรงเรียนบ้านช่องแมว โดยภาพรวมเกิดจากการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกต้อง และภาวะโภชนาการที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชั้นอนุบาล ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีปัญหาภาวะโภชนาการ ทั้งภาวะขาดสารอาหารและโภชนาการเกิน ซึ่งมาจากสาเหตุผู้ปกครองไม่มีเวลาในการเตรียมอาหารเช้าให้บุตรหลาน ส่งผลให้พัฒนาการของสมองและศักยภาพในการเรียนรู้ของนักเรียนลดลง บ้านช่องแมว เห็นความสำคัญและความจำเป็นในการบริโภคอาหารและภาวะโภชนาการ จึงได้จัดทำโครงการอาหารกลางวันนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน มีคุณค่าทางโภชนาการ อันจะช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อเสริมสร้างความพร้อมในการเรียนรู้ของผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง อาหารเช้าคู่วิกฤตเศรษฐกิจผู้ปกครอง ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดอาหารเช้าแบบจานเดียว และมีเมนูในแต่ละวันไม่ซ้ำกันให้กับนักเรียนทุกคน สอง อาหารกลางวัน นักเรียนทุกคนสามารถบริโภคอาหารกลางวันที่มีโภชนาการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบทั้งห้าหมู่ โดยมีเมนูอาหารสองอย่างและขนมหรือผลไม้สลับกันไปในแต่ละวัน สาม การเฝ้าระวังโภชนาการของนักเรียนโดยคุณครูประจำชั้น สี่ กิจกรรมชมรมเด็กไทยทำได้ เช่น การออกกำลังกายในตอนเช้า การแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน กิจกรรมเสียงตามสายเพื่อสุขภาพ กิจกรรมอย.น้อย ในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนบ้านช่องแมว ได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการบริหารงานสี่ฝ่ายดังนี้
นายสามารีมูละนะครับก็เป็นหัวหน้าวิชาการโรงเรียนบ้านช่องแมวนะครับสำหรับโครงการอาหารกลางวันต้นแบบนี้นะครับก็จะมีผลดีนะครับต่อการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนนะครับเพราะว่านักเรียนเมื่อได้รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์อาหารครบทั้งห้ามีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ก็จะทำให้นักเรียนนั้นมีสมาธิมีความตั้งใจในการเรียนหนังสือครับเมื่อท้องอิ่มนะครับความคิดความอ่านก็จะมาทำให้นักเรียนมีสติปัญญาและก็มีความฉลาดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางจิตใจและก็ทางอารมณ์ก็จะส่งผลต่อการเรียนการสอนของครูด้วยแล้วก็นักเรียนก็จะมีความสามารถในการเรียนรู้ที่สูงขึ้นและก็จะมีพัฒนาการทางร่างกายนั้นครบสมบูรณ์และจะมีความสามารถในการเรียนการสามารถในการทำงานตามที่ครูได้รับครูได้มอบหมายไว้จะส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนไม่ว่าจะเป็น โอ เน็ต เอ็น ที หรือว่า ไอ เน็ต ก็จะมี พัฒนาการที่ดีขึ้น
การดำเนินงานอาหารกลางวันในโรงเรียนบ้านช่องแมวนี่นะคะ ฝ่ายงานบุคคลก็คือมีการออกคำสั่งนะเริ่มแรกก็มีการเรียกเรียกประชุมคณะครูและก็บุคลากรในโรงเรียน แล้วก็จะมีการออกคำสั่งเป็นหัวหน้างาน อาหารโครงการอาหารกลางวันโดยเฉพาะนะแล้วก็ในในแต่ละวันจะมีการแบ่งเวรของครูให้มีหน้าที่รับผิดชอบอาหารกลางวันวันละหนึ่งคนโดยครูมีหน้าที่ในการจัดหา วัตถุดิบในการปรุงอาหารนะคะแล้วก็ ครูเวรนี้มีหน้าที่ในการดูแลกำกับ ให้ในการดูแลกำกับห้องครัว ให้การดำเนินงานอาหารกลางวันในโรงเรียนนี้เป็นระบบและก็ดำเนินการด้วยด้วยอย่างมีประสิทธิภาพนะคะอาหารในแต่ละวันนี้จะต้องครบและก็ มี สารอาหารให้ครบทุกหมู่ในแต่ละวันเพื่อนักเรียนของเราจะได้มีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์นะ
การบริหารงบประมาณของโรงเรียนบ้านช่องแมวเกี่ยวกับโครงการอาหารกลางวันนะคะ เราจะได้รับงบสนับสนุนจากอบ อบต.ละหารนะคะหัวละยี่สิบบาทก็มาบริหารจัดการ จัดเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนกับข้าวอย่างน้อยต้อง สองอย่างขึ้นไปนะคะแล้วก็มีผักมีเราจะที่โรงเรียนเราจะเน้นผักนะคะแล้วก็มีผลไม้สลับกับขนมหวานในแต่ละวันสลับกันไปนะคะจะมีผลไม้สามวันแล้วก็ขนมหวานสองวันในหนึ่งอาทิตย์ โครงการอาหารกลางวันที่เราดำเนิน โครงการมาได้อย่างมีประสิทธิภาพตามสโลแกนของท่านผอ.ที่มีไว้ว่าอาหารที่โรงเรียนต้องดีกว่าที่บ้านนั้น งบประมาณยี่สิบบาทจะถามว่า พอเพียงพอไหมในการบริหารจัดการที่กับข้าวสองอย่างมีขนมหวานและก็ผลไม้ด้วยอาจจะไม่พอ ไม่พอนะคะแต่ด้วยโรงเรียนบริบทของโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับ โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงเราก็จะนำพืชผักผลไม้ ที่มีในฐานการเรียนรู้ต่างๆมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ฐานนะคะก็จะมาบูรณาการโดยผ่าน
ชื่อนายพันชัยสินธุกา เป็นครู โรงเรียนบ้านช่องแมววิทยาฐานะชำนาญการ ผม มาปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านช่องแมวเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่ง ท่านผอ.อุดม ได้มา รับตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านช่องแมวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผมมาหลังอยู่สองปี และก็ได้รับการแต่งตั้งจาก ท่านผู้บริหารให้รับ ผิดชอบ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ซึ่งในส่วนนี้ ก็ได้ปฏิบัติงาน ที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้บริหาร ในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยุคแรกๆซึ่งโรงเรียน มาจากโรงเรียนขนาดเล็ก แล้วก็มาสู่โรงเรียนขนาดกลางซึ่งนักเรียนไม่เยอะ แต่พื้นที่ของโรงเรียนนั้น มีถึงยี่สิบสี่ไร่สองงาน ซึ่งตอนนั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น เป็นพื้นที่ป่า เป็นที่รกร้างว่างเปล่านะ ใช้งานประโยชน์อะไรไม่ได้ ในแนวคิดของ โรงเรียนก็คือได้นำหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็น พลังขับเคลื่อน ที่นำ เอาแนวคิดของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการบริหารงานโรงเรียน เพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนของเรานั้น ให้เจริญก้าวหน้าเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่เยอะ ทางโรงเรียนก็เลย นำ แนวคิดนี้นะครับมาบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายนะ แล้วก็ พัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าของโรงเรียนนั้นให้อยู่ในบริบทของ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ การทำพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สำหรับนักเรียน และก็เป็นแหล่งผลิต ผลผลิตจากภาคการเกษตร ที่จะเข้าไปสู่โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนณ ปัจจุบันโรงเรียนก็มีความพร้อมทางด้านสิ่งแวดล้อม ได้พัฒนาขึ้นให้เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นสวยงาม ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองนั้น มีความชื่นชมและก็ยินดี ก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำบุตรหลาน มาส่ง เข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านช่องแมว จนว่า
ครับก็เรื่องของการอาหารกลางวันนะครับเป็นเรื่อง ที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของอาหารกลางวันเป็นตัวหนึ่งที่ดึงเด็กเพื่อให้เด็ก อยากจะมาเรียนนะครับแต่ว่าทำยังไงให้อาหารกลางวันตรงนี้มันดีที่สุดผมก็ใช้สโลแกนว่า อาหารที่โรงเรียนต้องดีกว่าที่บ้าน ทำไมอาหารที่โรงเรียนต้องดีกว่าที่บ้านเพราะที่โรงเรียนเราไม่มีอะไรขายเราอยากให้เด็กหนึ่งตื่นขึ้นมาตอนเช้านึกถึงอาหารมื้อเที่ยงของโรงเรียนให้ได้ว่า เขาได้กินอาหารที่มื้ออร่อยทีนี้ตอนเขานึกถึงอย่างนี้ปั๊บโรงเรียนต้องจัดอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ก็ ทุกวันนะของเราที่ได้จัดก็คือมีอาหารสองมื้อมีอาหารสองอย่าง แล้วก็มีผลไม้มีของหวานตลอดเลยนะครับแล้วผมก็ให้ความสำคัญทุกคนว่าต้องแล้วก็ไม่มีอะไรขายเขาต้องกินข้าวที่อิ่มอิ่มท้องกินได้ กินได้จนว่าอิ่มไม่เอาแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่เขาเขากินแล้วเป็นตัวหนึ่งก็คือว่า ลดในการนักเรียนขาดเรียนด้วย มันช่วยได้หลายๆอย่างนี้นึกอยู่เสมอว่าสุขภาพต้องมาก่อน ถ้าสุขภาพดีแล้วคุณภาพของการเรียนมันก็ตามมานะครับมันก็แก้ปัญหาได้หลายๆอย่างนี่คือเป็นตัวที่ใช้โครงการอาหารกลางวันเป็นตัวสำคัญเป็นการชูนะครับของโรงเรียนครับผมความสำเร็จของโครงการอาหารกลางวันนะครับผมผนวกกับศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนด้วยเพราะเราจัดอยู่แล้วนะครับมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดฐานซึ่งฐานแต่ละฐานก็เป็นเรื่องของการเกษตรนะครับที่ได้ทำแล้วเขาเอาผลผลิตจากนี้บางส่วนนะครับมาใช้ในโครงการอาหารกลางวันด้วยนะครับแต่บางส่วนก็ต้องซื้อจากตลาดเพราะไม่พอทีนี้ความสำเร็จนะครับของการอาหารกลางวันก็คือหนึ่งนะครับ เด็กนะครับเด็กลดการขาดเรียนของนักเรียน สองนักเรียนที่มีสุขภาพทุกโภชนาการที่ดีขึ้นสามนะครับก็คือ เป็นการเพิ่มจำนวนนักเรียนขึ้นมาเรื่อยๆเป็นการผลตอบรับสำหรับผู้ปกครองในการจัดอาหารกลางวันที่ดีนะครับที่ดี สี่ก็คือเรื่องของความสะอาดนะถูกสุขลักษณะนะครับแล้วเมนูต่างๆเราเป็นเมนูที่ไม่ตายตัวนะครับมีเมนูที่ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันเลยนะครับนี่คือแล้วก็สามารถท้าให้ผู้ปกครอง มา พิสูจน์ได้มากินข้าวที่ตอนเที่ยงได้ว่าจริงไหมที่เราเขียนไว้กับเมนูแต่ละวันว่า เราทำจริงหรือเปล่านี่คือเป็นการผลตอบรับนะของนักเรียนของผู้ปกครองชุมชนนะครับ ครับการต่อยอดโครงการอาหารกลางวันนะครับตอนนี้ผมก็ คิดว่าทำยังไงนะครับ ถ้าเราคือมีเงินเหลือหน่อยก็จะต่อรอดไปสู่อาหารเช้าอาหารว่างให้นักเรียนได้ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่บ้างแล้วบางส่วนนะครับอาหารเช้าจากการทำอาหารเช้าก็ผลตอบรับดีแต่ก็ ถ้าคิดว่าสมบูรณ์ไหมมันก็ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าเราเจียดเอินมาจากอาหารกลางวันนะครับแต่ก็ได้เรียกว่าอย่างน้อยๆก็ได้ช่วยเหลือนักเรียนที่ยังไม่ทานข้าวมาจากบ้านนะครับก็คือเป็นการ ช่วยเหลือเขาให้มีอาหารจานเดียวนะครับจานเดียวที่ได้รับประทานนะครับรับประทานและอีกตัวหนึ่งจะต่อยอดของอาหารกลางวันทำยังไงให้อาหารกลางวันเรานะครับ ติดชาร์ตนะติดชาร์ตผู้ปกครองมาแล้วประทับใจอ่ะมาแล้วประทับใจทำยังไงก็ได้ว่าเออมันดีกว่าเพื่อน อ่ามันดีแล้วก็ถูกสุขลักษณะ อ่าแล้วก็บรรยากาศต่างๆในโรงอาหารต่างๆมันก็ต้องปรับปรุงนะครับให้มันดีให้มันดีนี่คือสิ่งที่จะต่อยอดแล้วก็พยายามให้นักเรียนปลูกไอ้เรื่องของการเกษตรให้มากขึ้นเพื่อให้เขามีรายได้ที่จะมาส่งกับโครงการอาหารกลางวันเรียกว่า ปลูกเองกินเองแล้วก็ขายเป็นนะครับนี่คือสิ่งที่จะส่งเสริมให้นักเรียนมีอาชีพขึ้นด้วยครับโอเค
ครับ ขอบคุณท่านผอมากครับ